Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆอ่านะครับ ลูกไก่นะครับตัวเมีย สีสายนะครับพนัสตราดก๋อยง่อน นะฮะ นะครับ คัดสวยให้เลยนะครับ คัดสวยให้เลย รุ่น จะเข้าสามเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างหายห่วงนะครับ บอกเลยนะครับถ้าใครมั่นใจผมนะครับ ผมคัดมาให้ตัวเดียวนะครับ คอกนี้ นะฮะ คัดมาให้ตัวเดียวนะครับ มั่นใจจัดได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ผ่านก่อนได้นะครับไม่เป็นไร นะครับ แต่ตอนนี้ผม จับดูแล้วนะครับ มั่นใจแน่นอนนะครับ จับรูปร่างดูแล้วมั่นใจแน่นอน สีสายนะครับพนัสตราดก๋อยง่อน เนี่ยฮะตัวเมียนะครับ สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ